บ้านนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้แจมก็มาเล่นหลังบ้านอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหน่อย
ครับ
บอกเพื่อนๆหน่อยดิแจมมาทำอะไรวันนี้
เล่นหลังบ้าน
แจมมันก็มาเล่นหลังบ้านนะครับวันนี้
รถ
หลังจากที่ ฝนตกเมื่อคืนนะครับตอนนี้หลังบ้านแล้วก็ดินก็จะเปียกแล้วตรงนี้แจมมาเล่นทุกวันนะครับ
มีการใส่
จากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก
แต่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 
<laughs> มีเสียงรถดำด้วยครับ วันนี้เราได้เล่นดินที่มันเปียกน้ำแล้วนะครับมันจะไม่มีฝุ่นเยอะแล้ว
อัน รถตาม ฮะ รถตามไป
วันนี้แจมเอามีรถคันใหม่มาด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่แจมก็ได้ของเล่น
ตุ่ม
เป็นรถดำรถตักรถอะไรใหม่ๆหลายคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันว่า
ปีดปีด
วันนี้
ปีด
แจมเอาคันไหนมาบ้าง
ฮะ
นะครับ เริ่มจากคันแรกเลย
รถตามไป
นี่ คันนี้เป็นรถเกรด
แต่คันนี้รถติดจะขึ้นรถ
คันเกรดใหม่นะครับนี่ของใหม่เลย
นักคุณนันสายดำ
ของใหม่เลยครับผม แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคัน
มีรถตะคู่
อันนี้เป็นรถอะไรไม่รู้
รถตัดต้นคริสต์มาส
เอาไว้ รถตัดต้นคริสต์มาสแจมบอกว่ารถคันนี้เป็นรถตัดต้นคริสต์มาส
รถตัดต้นคริสต์มาส
<laughs> มันมีรถตัดต้นคริสต์มาสด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ รถคันหนึ่งนะครับ
เล่นรถอันนี้
ก็จะเป็นรถแมคโครรถแมคโคร
โอ้ ตา มีรถตัดต้นคริสต์มาส
มีสีเดียวกันเลย
นี่
แล้วก็มีคันนี้ คันนี้เป็นคันใหม่เลยใช่ไหม คันนี้มันมีเสียงด้วยนี่คันนี้มีเสียงด้วยนะครับ นี่จะให้น้องแจมเปิดให้ดู นี่เอามาถ่ายหน่อยมาถ่ายหน่อย นี่ได้ยินเสียงไหม
ที่เสียได้
เดี๋ยวเปิดเสียงเปิดเสียง
โอ้
นี่เสียงมันถอย
นึกคนคุด
เสียงด้วยนะ
คนรู้ทุกคน
เอาลองขุดลองขุด
เฮ้ยอะไรหอยอ่ะ
ฮะ
หอย
เจอตัวอะไร
ลือ
เจอตัวอะไรเนี่ย
เจอหอย
หอยจะบอกว่าเป็นหอยนี่มันใช่มันเป็นหนอน
นี่แล้วคนมาหอยอ่ะ
มันเป็นหนอนมันเป็นหนอน
แล้วคนมาขุดหลุม
นี่คือ นี่ไงหนอนมันมาวางไข่
อ้าวหอยอ่ะ ขยับ
มันคือตัวด้วง
ตัวนั่นน่ะ
มันคือ
ฮะ
เนี่ย
นี่
มันคือตัวด้วงนะครับน้องๆรู้กบไว้กบไว้เอาดินกบไว้เร็วๆ
หล่นหลุมอ่ะ
ถมไว้ดีกว่าถมไว้ให้มัน
แล้วตอนมันถอย
ใช่ถม
จุ่มจุ่มจุ่ม
ดำเลย ดำถมเลย
จุ่ม
ถมไว้ให้น้องให้น้องอยู่ในนี้
จุ่ม ดูน้ำลงไปเนาะ
ครับน้องจะได้โต
แล้วก็โต
ครับน้องจะได้โต
แล้วก็ไปขุดหลุม แล้วก็นะขุดหลุมใส่
ตอนนี้มันจะมาชอบ
ฮะ
คลอดลูกแล้วก็ฝังดินไว้นะครับแล้วมันก็จะโต เป็นแมลงเป็นผีเสื้อ
โอ้ แนนที่เที่ยว
เป็นจักจั่นเป็นอะไรไม่เป็นกวาง
อ๋อ แตนตาหนูอ่ะ
แต่อันนี้ไม่รู้ว่า
อันรูนี่หลุม
มันอยู่ในหลุมฝังไปเลย
แล้วคนนักขุดหลุมดอน
น้องแกมอย่าไป
ฮะ
น้องแกมอย่าไปขุดมันอีกนะตรงนั้นน่ะขุดตรงใหม่เลยนะ
โอเค
โอเคเนาะ
แล้วคนนักขุดหลุม แล้วคนนักขุดหลุม
ใส่ให้หน่อยครับใส่คันนี้ให้หน่อยครับ
อาเจได้ขึ้น
ใส่คันนี้ให้ป้าป้าหน่อยครับ
อาเจเดี๋ยวคุณเจนแน่
ตักให้หน่อยครับ เอาเต็มแล้ว ไปแล้ว เทเลยจ้า เดี๋ยวไปหารถดำดีกว่า หารถดำมาขนดินดีกว่า
ฮะ
หารถดำสักคันมาขนดินดีกว่า
ใช่ เอ้าทำไมคนรถต๊อปมาขาดอ่ะ
นี่มาป้าทำ
นี่ไงคันนี้วินเด็ดเลยอ่ะ นี่คันนี้เล็ด คันนี้เล็ดด้วย
นี่ป้าก็ได้รถ
ดำนี่คันนี้คันนี้คันนี้วิชัน
ดำคันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไงคันนี้
นะ ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่ไง
แล้วดินใส่แล้วนะครับ
โอเค
ขอดินหน่อยครับ
โอเคเราจะคุมมัน
ขุดให้หน่อยครับ
โอเคเดี๋ยวคุณดึง
มีเสียงด้วยโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยครับน้องๆไง ป้าตักช่วยเลย
แล้วคุณนั้น
ตักช่วยจ้า
จ้า จ้า
จ้า
จ้า แล้วก็
ไปแล้ว
จุ่ม รถไฟ รถตามไปแล้ว รถไฟ
รถเพลิงไปแล้ว มีเห
รถ
ตุไฟไหม้แน่ๆเลย อากาศมันร้อนรักษา
รถดับเพลิง รถดับเพลิงนะเนี่ย
รถไฟไปแล้วรถดับเพลิงไปแล้วโอ้รถเพลิงไป 2 คัน
รถดับเพลิงเลย นี่
ไปดับไฟที่ไหนครับมีเหตุไฟไหม้แน่ๆเลย
นี่ไงคุณรถไฟไหม้รถดับเพลิงแล้วคนรถไฟไหม้น้ำ
เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วยรถดับเพลิงรถดับเพลิงมาดับไฟหน่อยเร็วๆเร็ว
ไฟไหม้ไฟไหม้นี่
ไฟไหม้ตรงนี้ฉีดน้ำเลยฉีดน้ำเลย
นี่ไง
โอ้โหล้มล้มล้มฉีดน้ำเลยฉีดน้ำเลย โอ้ฉีดน้ำเลยครับ
ลาเบล
โอ้ดับเลย
วีบูวีบับเบิ้
คร
ลั
บ อากาศร้อนๆแรงๆ ให้น้องๆอ่ะ อย่าไปเล่นฟืนเล่นไฟกันนะครับมันจะอาจจะทำให้
รถจัง
เกิดไฟไหม้ได้นะครับน้องๆ
ผม
ดูแล้วเขาจะสไลด์ลงนะครับ
นี่
ถอย
จุ่ม
เอารถมาเจาะทำสะพานหน่อย เอามาเจาะ
จุ่ม ทุกคนนะใส่แล้ว รถ รถตาม โอเค
ถอยถอย เอามาเทตรงนี้เทตรงนี้
รถคันนี้
เทตรงนี้เลย
จุ่มจุ่มตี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 
เทเลย เฮ้ยรถบดถนนเราไปไหนวะ
ฮะ ฮะ
รถบดถนนเราไปไหนวะ
รถทางหลวงมาเก็บ
รถบดถนนเราไปไหนอะ
ฮะ
รถบดถนนเราไปไหนอะ
อ้าว
ไม่มีเลย
ไม่มี
เอามารถตัดต้นคริสต์มาสมา
ได้ ตีตีตี รถตัก
โอ้รถคันนี้ดูนี่ครับ
อันนี้รถ
รถคันนี้วิ่งมาเนี่ยมันดันดินออกเป็นสองทางเลยนะครับ
เอ้ยเอ้ย แล้วก็ไม่ใส่อ่ะ
นี่ป๊าป๊าวิ่งมาจึ๊ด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  จึ๊ดมอมา
ฮะ เอ้ย
ไหนอ่ะ มอทางไหนอ่ะ
อ๋อ
ว้าว
โอ้ยหมามาแล้ว
จึ๊ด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 
<laughs> มารับเอ้า
เฮ้ย
มาเล่นแล้ว
เฮ้ยน้องๆครับมอมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยมีมอมาไหนอ่ะ
ธนู
เฮ้ย
อะไร ฮะ
เนี่ยมีมอเหรอ เฮ้ยมอ
มันกี่จ้า
มีวัวมาบุกบ้านเรา
เอา
มีวัวมาบุกบ้านเราวัวใครอ่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่แล้ว มอมาทำอะไรอ่ะ
มันประมาณตัดหญ้า แล้วคนนั้นในการจะขุดหลุมใส่
ใช่
แล้วก็เดินมาเล่นบ้านจอบ แล้ว
ครับเจมาเล่นหลังบ้านนะครับเย
เอ้ย้ เดินมาเล่นจะมาเล่นนะคุณ
นี่เป็นรถเทรลเลอร์นะครับรถคันนี้มันจะขนรถพวก รถดัมป์รถไมคโครมานะครับนี่รถคันนี้ จอดอยู่นี่หลายวันแล้วครับโดนฝนเมื่อคืนนี้ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า โอ้โห
โอ้ยนี่ไงแล้วก็รถ
ไหนคนรถ
นั่นน่ะ
อ้าวทำไมมันไปคว่ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันไปคว่ำยังไงอ่ะ
เอารถ
แม่งโดนฝนเละเลย
บนเนี่ย อันนี้รถ
โดนฝนเละเลย
เอามามัน เอา
เอ้า
ตรง
โอเคครับผม
ฮะ
เดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะ
ลา
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะครับ
เล่นมาบ้าน
ครับวัน็
แล้วก
นี้ก็เล่นหลังบ้านพอแล้วเดี๋ยวโปรแกรมจะขอเล่นก่อน ป้าจะไปพักผ่อนแล้ว
ตอนนี้แกมาเล่นแบบบ้านครับ
ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายสวัสดีเพื่อนสวัสดีด้วย
บาย แล้ว ฐานดีโล
สวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วเจอกันใหม่บอกเพื่อนๆหน่อย แล้วเจอกันใหม่นะ
ติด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  รถยนต์